สุขภาพดวงตาเป็นเรื่องสำคัญต่อวัยเด็ก ทั้งคุณภาพชีวิต และรวมถึงการเรียนรู้ ผู้ปกครองควรใส่ใจดูแลในเรื่องใดบ้าง และจะมีวิธีการสังเกตปัญหาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ในฐานะจักษุแพทย์เนี่ยก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มต้นการดูแลสุขภาพดวงตาของแน่นอนที่สุดครับถ้าในกรณีที่เป็นเด็กเล็กๆมากๆเนี่ยหน้าที่ในการช่วยดูแลสุขภาพตาก็คงเป็นของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะครับรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาสายตาสั้นอยู่เดิมนะครับหลายๆท่านคงทราบอยู่แล้วว่าภาวะสายตาสั้นในเด็กเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์พอคุณพ่อหรือคุณแม่หรือทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสายตาสั้นเนี่ยลูกก็จะมีโอกาสสายตาสั้นมากขึ้นนะงั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องสังเกตพฤติกรรมการมองเห็นของลูกนะฮะว่ามีปัญหาหรือไม่เพื่อจะได้สามารถแก้ปัญหาให้ลูกได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ
การดูแลดวงตาในเด็กต้องมีวิธีดูแลและสังเกตยังไงครับ
สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องช่วยกันสังเกตอาการผิดปกติของลูกนะครับว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาหรือไม่นะครับเช่นมองเข้าไปซิว่าตาสองข้างของเขาเนี่ยมีลักษณะปกติไหมมีตาดำมีขนาดเล็กกว่าปกติข้างใดข้างหนึ่งหรือใหญ่กว่าปกติหรือตรงกลางตาดำกลายเป็นสีขาวไหมเพราะพวกนี้อาจจะเป็นอาการเตือนของโรคร้ายแรงนะครับแม้แต่เป็นไปจนถึงขั้นโรคมะเร็งจอประสาทตาก็สามารถสังเกตได้จากคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะก็จะช่วยทำให้คุณหมอสามารถรักษาได้ทันเวลา
ซึ่งนอกจากจะสังเกตความผิดปกติจากดวงตาได้แล้ว ยังสังเกตความผิดปกติของการมองเห็นได้จากพฤติกรรม
การสังเกตพฤติกรรมการมองเห็นที่ผิดปกติของลูกก็จะช่วยคุณหมอในการวินิจฉัยโรคตาในเด็กได้ตั้งแต่ต้นๆนะครับอย่างเช่นกรณีที่ลูกของเราหรือเด็กเนี่ยวิ่งเข้าไปดูโทรทัศน์หรือทีวีใกล้ๆหรือเวลามองอะไรชอบหยีตามองหรือชอบเอียงคอมองเนี่ยอันนี้เป็นอาการเตือนนะว่าเขากำลังมีภาวะสายตาผิดปกติอาจจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงเพียงแต่เด็กเนี่ยเขาบอกเราไม่ได้อธิบายไม่ถูกเพราะฉะนั้นการสังเกตพฤติกรรมการมองที่ผิดปกติอย่างเงี้ยของเด็กๆเนี่ยจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เริ่มสามารถสังเกตได้แล้วก็พาไปหาคุณหมอเร็วทันที่การรักษาจะได้ประสิทธิภาพ
และปัญหาด้านการเรียนก็อาจเป็นอีกสัญญาณที่บ่งบอกว่าเด็กมีปัญหาทางดวงตา
นอกจากนั้นในเด็กบางคนเรียนหนังสือไม่ทันเพื่อนนะครับนั่งมองกระดานไม่เห็นหรือเขาไม่ได้บอกว่าเขามองกระดานไม่เห็นแต่เขาเรียนตามเพื่อนไม่ทันอย่าไปโทษเรื่อง ไอ คิว หรือสติปัญญานะครับสิ่งที่ต้องนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือการมองเห็นของน้องเนี่ยอาจจะไม่ดีหรือไม่เท่าเพื่อนเพราะฉะนั้นอยากให้คุณพ่อคุณแม่พาไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพดวงตาและค่าสายตาด้วยเพราะว่าอาจจะช่วยเปลี่ยนอนาคตของเด็กได้เลยนะครับ
ปัจจุบันการใช้จอก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จักษุแพทย์แนะนำให้ผู้ปกครองช่วยกันดูแลเด็กๆ
นอกจากนั้นในปัจจุบันเราก็ทราบแล้วในเด็กนะฮะพฤติกรรมปัจจุบันเด็กเนี่ยก็อยู่กับเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตจะเป็นมือถือนะครับหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยทั้งวันนะฮะคิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เด็กจะต้องสามารถเข้าถึงได้เพียงแต่ต้องมีกติกาและก็มีความเหมาะสมนะครับ
แล้วเด็กๆที่ใช้สายตาควรจะมีวิธีพักสายตายังไงบ้างครับ
ทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยควรจะต้องมีการเบรกกิจกรรมการใช้สายตาในระยะใกล้ของเด็กนะครับอาจจะให้ไปทานขนมหรือไปหยุดพักไปวิ่งเล่นบ้างสักห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยกลับมาใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือหรือแท็บเล็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าเด็กควรมีกิจกรรมกลางแจ้ง
มีงานวิจัยของหลายๆประเทศนะในโซนเอเชียนี้เลยว่าการที่เด็กปัจจุบันมีแต่ activity ที่อยู่ในในร่มนะครับคือขาด activity ที่อยู่กลางแจ้งเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยอันหนึ่งที่ทำให้เด็กปัจจุบันต้องใส่แว่นสายตาสั้นหรือสายตาเอียงเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีเวลาที่มีกิจกรรมให้ลูกได้ออกไปมีกิจกรรมกลางแจ้งนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละสิบเอ็ดชั่วโมงจากผลงานวิจัยพบว่าจะช่วยชะลอหรือลดโอกาสในการเกิดสายตาสั้นหรือความสั้นมากขึ้นของเด็กในยุคปัจจุบันได้
ดังนั้นอาจารย์จึงมีคำแนะนำในการชะลอหรือแก้ไขปัญหาสายตาในเด็กไว้แบบนี้ครับ
สมัยก่อนเราบอกลูกสายตาสั้นทำได้ก็แค่ตัดแว่นให้ใส่แต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีมากมายนะครับนอกจากการปรับพฤติกรรมการใช้สายตาการไปมีกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้นแล้วเนี่ยการใช้ยาหยอดตาหรือการใช้แว่นตาบางชนิดเนี่ยก็จะช่วยสามารถชะลอการสายตาสั้นในเด็กได้นะครับรวมทั้งถ้าหลังอายุสิบแปดก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นการทำเลสิกก็จะช่วยทำให้สามารถกลับมามีตาปกติได้นะอันนี้ก็คือเป็นการดูแลสุขภาพตาในช่วงวัยเด็กนะครับ
ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็ก ดังนั้นผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญและช่วยกันสังเกตความผิดปกตินะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์